โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับผมเจ้า Us Persist นะฮะ วันนี้เรามาเล่นเกม Cat Hidden in the Paris นะครับผมก็คือเป็นเกมซ่อนหานะ แบบว่าเราอ่ะเป็นคนหาส่วนสิ่งที่เราต้องหาก็คือแมวนะครับ มันจะมีแมวให้เราต้องกดหานะครับผมในเกมเกมนี้อย่างในภาพนี้ก็คือเนี่ยตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย เราต้องหาแมวให้ครบหมดทุกตัวนะครับว่าแต่มันมีแมวทั้งหมดกี่ตัววะไปกันเลยฮะ100ตัวเหรอ โอ้โห คือให้มาอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวกดแมวครับผมแมว แมว อุ้ยน่ารักแมว อุ้ย โอ้น่ารัก แมว แมว <laughs> คือเกมนี้มันมีให้เราแค่แบบหาแมวใช่ไหม แมวนี่ไงแมว แมว นี่ก็แมว อ๋อ เลื่อนหน้าจอไม่ได้ใช่ไหม หรือว่าแบบมันมี อ๋อ นี่ไง อ๋อ มีเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ไม่ได้มีเลื่อนซ้ายขวานะ มีเลื่อนขึ้นเลื่อนลง โอเค มีตรงนี้นะครับ ซ่อนเราไม่ได้หรอก บนเมฆไหมบนเมฆ บนเมฆไม่มีนะครับ แต่ว่ามีตรงนี้ ตรงนี้ ตรงหน้าต่าง อันนี้แมวไหมเนี่ย แมว อันนี้ก็แมว โอ้โห แมว เฮ้ย ตรงนี้มีตัวหนึ่งโห เล็กมากอ่ะ โอเค แมวครับผม ทุกคนช่วยหาหน่อยแมว <laughs> แมวอยู่ไหนกันบ้าง อ๋อ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ น้องนอนอยู่นะ เงี้ยวเงี้ยวโอ้ แมว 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 แล้วก็แมวนะครับผม เฮ้ย ดูแล้วก็ไม่ได้หายากนะ เดี๋ยวผมว่ามันจะไปหายากตอนที่เรา <laughs> น่าจะตอนใกล้ครบนะครับผม เงี้ยว เฮ้ย นี่นะครับ แมว อ๋อ เอ้ย นี่ไงครับผม แมว นี่ก็แมว นี่ก็แมว แมว แมว <laughs> เรียกไปหมดเลย เอ้ย นี่แมวไหม แมว แมวครับผม นี่ก็แมว อ๋อ ตอนนี้เหลืออยู่ 65 ตัวนะครับผม ตอนนี้ น้องนอนอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ก็นอนขดด้วยนะ โอ้โห นี่ นี่ ผมอยากรู้ว่าตรงหลัง background นี่มันมีไหมแบบว่าไอคอน UI มันบังอ่ะ เช็คไม่มี เอ้ย นี่ไง นี่ แอบไม่ได้หรอกนะ แอบไม่ได้หรอก ดีนะระแวงไว้ หาต่อครับ หาต่อ 100 ตัว เอ้ย ซ่อนในพุ่มหญ้าไม่ได้หรอก อันนี้เป็นก้อนหินใช่ปะ อุ้ย เงี้ยว น้องหางม้วน หาต่อครับ หาต่อ นี่ อย่ามาเนียนนะ อย่ามาเนียน ซ่อนไม่ได้หรอก เฮ้ย นี่ไง นั่งตรงหน้าต่างนะฮะ อันนี้เกาะระเบียงเหรอ นี่มีตรงนี้ด้วย ใช่ อุ้ย เยอะไปหมด เยอะไปหมดเลย น้องแมว โอ้โห ตอนนี้คือแมวเต็มจอละ เอ้ย นี่ไง โอเค อันนี้ใช่น้องแมวไหมทุกคน ทุกคนคิดว่า ใช่ไหม โป๊ะ ไม่ใช่นะ โอ้ นึกว่าจะใช่ เอ้ย ซูมได้เหรอ อ๋อ ซูมอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ เอ้ย นี่ นี่ ตรงนี้มี3ตัวเลย ข้างใต้หอไอเฟล เฮ้ย นี่ไง แอบเหรอ ไม่ให้แอบหรอก อยู่ตรงนี้มีอีก ตรงนี้ก็มี โอ้โห เหลือจุด42ตัวครับตอนนี้42ตัวอ่ะนี่ไงนี่อันนี้ไม่ใช่แมวเหรอ เม่นเหรอ <laughs> โอเค แมวเอ้ยนี่ก็แมวแมวอันนี้แมวไหมเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหม แต่ว่า แมวโอ้โหแมวขนดกมากตัวนี้ <laughs> อย่างดกอ่ะ มีหลังกระถางต้นไม้นะครับตรงหน้าต่างนะ ตรง เขาเรียกว่าระเบียงป่ะผมไม่แน่ใจ โอ้ยอันนี้ก็แมวลายจุดอีกแล้วแหมผมไม่ค่อยรู้สายพันธุ์แมวนะครับทุกคนอาจจะพูดแค่ว่าเนี่ยคือแมวคือแมวคือแมวนะแต่สายพันธุ์นี่ผมไม่รู้จริงๆ คือผมรู้จักแค่แมวกับแมวส้มอ่ะ นี่แต่ว่าเกมเราในครั้งนี้ไม่มีแมวส้มนะครับมีแต่แมวน้ำเงิน นี่โอเค อ่ะนี่แอบอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยทำตัวเป็นโซโลไปได้ อ่ะนี่ไง โอ้ตรงหน้าต่างตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่แงวใช่ไหมเนี่ย น้องโค้งๆจริงๆ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเลื่อนข้างบนอุ๊ยแอบอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ยไม่ให้แอบหรอกนะ อ๋อค่อยๆเลื่อนครับผมค่อยๆเลื่อน อ่ะนี่ไงนี่ไง เฮ้ยแอบอะไรลูกไม่ให้แอบหรอก อ่ะนี่ด้วยอ่ะนี่ก็มีนี่ก็มี ผมว่าผมก็รู้สึกว่ามันยังหาง่ายอยู่นะเอ้ยโอ้โหมีคนเนียนนี่พุงน้องเหรอนี่พุงเหนือเหรอลูก <laughs> เฮ้ยน้องอ้วงน้องอ้วง เฮ้ยน้องไม่ได้อ้วนน้องแค่คนหนา เอาละครับตอนนี้เหลืออยู่16ตัวนะครับ16ตัวตอนนี้ เหลืออยู่16ตัวนะครับผมค่อยๆหาไปครับ อ่ะนี่มีคนเกาะล้อ ทำไมถึงมาเกาะล้อล่ะนุชไม่ให้อาหารหรอโอ้ยต้องอย่างนี้ต้องข่วนท่าแล้วเนี่ยท่าไม่ทำหน้าที่เลยมีใครเกาะล้ออีกไหมไม่มีอ่ะ เฮ้ยทุกคนพอผมกดตัวนี้แล้วมันจะมีเสียงกริ่งแบบกริ๊งกริ๊งขึ้นมาด้วยอ่ะ แต่อันนี้ไม่มีนะแต่อันนี้มี ทำไมวะ งงแต่ช่างมันเอาละทุกคนตอนนี้14ตัวเริ่มหาไม่เจอแล้วนะฮะอ่ะนี่ไง โอเค โอ้ยตัวใหญ่จังทำไมผมหาไม่เจอตอนแรกโอ้โห โอ้โห แมวคือของเหลวนะครับทุกคนแมวไม่ใช่แบบสิ่งมีชีวิตแมวคือของเหลว สิ่งมีชีวิตประเภทของเหลวแล้วกันยากจังเริ่มยากละหู หู โอ้โหลองเมะด้วย <laughs> เมะ แอบน้องเหงาเหรอครับมีนั่งพิงหลัง อันนี้แบบเราดูมันเหมือนแบบเอ้ยมีดวงตาอยู่ในพุ่มหญ้านะทุกคนแต่ก็ไม่มีนะใช่ไหมไม่มีไม่มีไปเกาะอะไรตรงนั้นแล้วเดี๋ยวก็ตกหรอกเดี๋ยวก็ตกลงไปในท่อแล้วแบบเข้าไปในบ้านเขาอีก โอ้โห เราไม่เห็นได้ยังไงวะ ทุกคนครับเหลืออีก7ตัวครับทุกคนอีก7ตัวทุกคนว่าอันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่โอเค อะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้โหนี่สุ่มมามั่วๆก็ยังเจอนี่ฮะตอนนี้เราได้มาอีก2ตัวแล้วนะครับผมโอเคตอนนี้เราต้องหาน้องแมวอีก5ตัวสุดท้ายนะครับทุกคนน้องแมวอีก5ตัวสุดท้ายนะจะว่าไปนี่ตอนนี้คือผมอยากเลี้ยงแมวมากเลยอะแต่ว่าที่พักผมเขาไม่ให้เลี้ยงอะผมอยู่หอพักไงผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับทุกคน อยากเลี้ยงแมวมากเลย อยากจะมีตัวมาอ้อนมาเฟียมาอะไรเงี้ยเออน่ารักน่ารักเอาจริงผมรู้สึกว่ามันควรจะมีอยู่ตรงต้นอยู่ตรงก้อนเมฆนะแต่ว่าก้อนเมฆมันก็ไม่มีนะทุกคน เออ
ลองดู
บนหอไอเฟลมีอีกไหมเนี่ยบนหอไอเฟลก็ไม่มีนะเริ่มปวดเฮดละ5ตัวสุดท้าย ผมว่าตอนนี้คือคุณผู้ชมที่กำลังเลื่อนผ่านเดี๋ยวคงจะแบบเอ๊ะมันอยู่ตรงนู้นตรงนี้นี่ไงตรงนี้ นะครับผม คือถ้าระหว่างที่ผมหาไม่เจอแต่ว่ามีคนอื่นหาเจอนี่ก็สามารถ timestamp ไว้ให้ผมได้นะครับ เผื่อผมคลาดสายตาอะไรอย่างนี้ บ้านหลังนี้เขาชอบปลูกตะบองเพชรกันเหรอเนี่ยตะบองเพชรนี่ก็ตะบองเพชร โอ้นี่ไง อีก3ตัวโอ้ อันนี้คือ3ตัวที่เหลือนะฮะ เหลืออีก3ตัวนะเหลืออีก3ตัว อ่ะ ซ่อนไม่ได้หรอกนะฉันตาดีฉันตาดีของเหลวมากเลยเป็นฝนเลยอะไหลพร้อมไหลเต็มที่ นี่ผมอยากจะคลิกมั่วๆแล้วนะเอาจริงๆตอนนี้คือมันคลิกมั่วมันก็ไม่เสียอะไรไงทุกคน คลิกมั่วคลิกมั่ว มันก็ไม่น่าโดนหรอกเฮ้ย อะนี่ไง อ๋อ มัน คือแมวมันสามารถเป็นอย่างนี้ได้เหรอ <laughs> เป็นคางหมูอย่างเงี้ย โอ้ โอเคครับทุกคนเหลืออีกตัวเดียวครับทุกคนอีกตัวเดียว อีกตัวเดียวฮะ ยอเจอแล้ว
ไหน
เจอแล้ว เจอแล้ว เย้ แมวตัวที่100 complete ตุ๊บโอ้ โห เรียบร้อย ทุกคนครับในที่สุด เราก็เก็บแมวได้มาครบทั้งหมด100ตัวนะครับผมโอ้โห ทำไมเราหาไม่เจอวะ โอเคครับทุกคนก็ น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกมนี้น่าจะไม่มี part ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวยังไงมารอดูกันอีกทีนะครับว่าจะมีอะไรให้เล่นต่อไหมนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะมี part ต่อไปไหมนะครับอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในครั้งหน้าผมกับเจ้า Us Persist นะครับกับเกม Cat Hidden in Paris นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย